คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง Bitcoin ทำไมร่วงไปแรงขนาดนี้นะฮะเอาคอยลงไป 20-30% แล้วก็ทำไม อาจจะเป็น trap หรือว่าอาจจะเป็นกับดัก สายหมีนะครับนะหรือว่าลงมารอบนี้ลงรอบสุดท้ายแล้วหรือเปล่ากำลังจะขึ้น เลยหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับอย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามสัก 1,000 ไลค์นะครับในวันนี้นะโอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาโดยรวมในตลาดในขณะนี้กันก่อนนะครับก็แดงกันทั้งกระดานนั่นแหละนะครับนะตัวที่แรงที่สุดก็คือ CFX นะครับนะกลุ่มจีนลงไปกว่า 24% นะครับแล้วก็ WIF 25% นะครับ Pepe ลงไป 20% ส่วนใหญ่ก็คือ Double Digit ลงไปค่อนข้างแรงเกือบๆ 20% ทั้งนั้นในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ หลายๆคนที่รอ buy the dip อยู่ตอนนี้ dip มาแล้วคุณอยากจะกล้าอยู่หรือไม่นะครับเลยดูว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหลบไปค่อนข้างเยอะนะครับนะสำหรับพอร์ตนะฮะก็ยังไง อาจจะหัวร้อนนิดนึงนะครับนะสำหรับคนหลายๆคนนะฮะแต่ผมคิดว่าตอนนี้เป็นช่วงโอกาสที่ดีในการเก็บของถ้าใครที่รอเก็บอยู่แล้วนะแต่ถ้าใครที่แบบ อาจจะไม่เคยเจอ dip แบบนี้มาก่อนนะครับนะก็คงจะไม่รู้เป็นสภาพนี้หรือเปล่านะสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะเทกระจาดไปแล้วก็ได้ซึ่งในขณะนี้มือใหม่ที่มาเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนอย่าง คลิปวิดีโอนี้นะครับเรียกว่า Welcome the F Show นะครับนะเรียกว่าตลาดคริปโตก็เป็นของมันอย่างนี้มันจะมี dip แบบแรงๆขนาดนี้อยู่แล้วนะครับจริงๆมี dip แรงกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ใครที่อยู่ในตลาดมานานๆไม่ได้แปลกใจอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครเป็นมือใหม่ก็ส่งกำลังใจให้นะครับซึ่งราคาบิตคอยน์นะครับตอนนี้อยู่ที่ 67,500 นะครับนะถือว่าเมื่อคืนนี้ลงมา มากๆเลยเนี่ยอยู่ที่ 65,800 นะครับถามว่าลงมาเยอะไหมก็ลงมาเยอะมากๆเนาะแต่ถามว่าถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ ทรงดีมากๆนะครับทรงจะเป็นขาขึ้นเต็มข้อตอนนี้เตรียมขดตัวเตรียมจะเบรกขึ้นไปหรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นการ shake out ครั้งสุดท้ายหรือไม่นะครับถ้าหากใครขายตอนนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาแล้วกันนะครับนะบางทีมันอาจจะหลอกเราก็ได้นะครับหรือบางทีคนอาจจะคิดถูกก็ได้นะคงจะไม่มีใครตอบได้ในตลาดทุนอยู่แล้วนะครับยังไงก็จะสรรปันส่วนแล้วก็หาจุดเข้าจุดออกกันเอาไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครรู้อนาคตกันอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับผมสำหรับสายกระทิงตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีในการ add มากๆเลยนะครับก็เลยได้ส่งผลนะครับนะให้เมื่อคืนนี้นะครับนะมีคนที่โดน liquidate ไปกว่า 855 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า 20,000 ล้านบาทในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับยังไงก็ ขอให้กลับมาได้แล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Bitcoin Halving กันบ้างนะครับอีก 7 วันเท่านั้นเพื่อนๆนะกำลังจะเกิดอีเวนต์สำคัญมาแล้วนะครับนะก็คาดการณ์ประมาณวันที่ 18 ถึง 20 แบบประมาณนี้นะสำหรับอีเวนต์สำคัญ Bitcoin Halving นะครับก็ต้องรอดูว่าจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อราคานะครับนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่สิ่งที่หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมราคา Bitcoin มาถึง dump ลงมาขนาดนี้นะฮะซึ่งพูดกันตามตรงคงไม่มีเหตุผลอะไรที่เป๊ะๆ 100% นะครับแต่เหตุผลที่ดูเหมือนจะมีน้ำหนักมากที่สุดเลยก็คือ war นั่นเองนะครับหรือว่าสงครามนะครับนะเพราะว่าล่าสุดมีข่าวออกมานะฮะว่าอิหร่านนะฮะก็มีโอกาสนะครับนะที่จะโจมตีอิสราเอล เร็วๆนี้นะครับนะซึ่งทางสหรัฐนะครับก็หนุนฝั่งยิวรับมืออย่างเต็มที่นะครับซึ่งก็ถือว่ามีความคุกรุ่น ขึ้นเรื่อยๆนะครับนะดูไม่ได้มีแนวโน้มจะจบอะไรแต่อย่างใดนะครับนะสำหรับในเรื่องของสงครามนะครับนะก็ถือว่าเมื่อวานนี้ทองคำพัมขึ้นมาเลยเนาะแต่ไม่รู้ว่ามีข่าวอะไรว่าอาจจะไม่ลุยแล้วหรือเปล่าหรือว่าจะไม่มีอะไรมากมายแล้วหรือเปล่าก็เลยได้ส่งผลให้ราคาทองคำ dump ลงมาเมื่อคืนนี้นะครับนะแต่ก็โอเคราคาบิตคอยน์ก็ dump ลงมาด้วยแล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะ recovery กลับมาแล้วในณขณะนี้นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเราดูนะฮะ ข้อมูลจากทางคุณ Chicken Genius นะครับหรือว่า อย่างที่บอกไปนะค่อนข้าง good dip นะฮะหรือว่าเป็น dip ที่ค่อนข้างดีนะครับคุณกลัวอยู่หรือเปล่านะครับนะหรือว่าพอ dip มันมาจริงเนี่ยคุณรับมือกับมันไหวหรือเปล่าหรือว่าคุณได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าบอกไว้เลยนะฮะว่าการ dip แบบนี้วันหนึ่ง 7-8% วันหนึ่ง 10% dip ที่แบบคุณไม่คิดว่ามันจะมาวันหนึ่ง 30% อย่างเงี้ยเอาคอยนะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นอีกเรื่อยๆอยู่แล้วปีหนึ่งผมว่าน่าจะมี เป็น10รอบได้นะฮะปีหนึ่ง 5-10 รอบมีเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะซึ่งถ้าคุณหาหรือว่าคุณรอจังหวะแบบนี้ยังไงมันจะมีมาหาคุณนะครับนะยังไงก็รอให้เป็นละกันนะครับซึ่งที่นี้ฉะนั้นนะครับโอเคคนกลัวในเรื่องของสงครามเนาะอย่างที่บอกนะฮะ แต่พอเกิดสงครามต่อให้เกิดสงครามจริงๆนะตลาดก็ไม่สนหรอกฮะอันนี้ข้อมูลนะตลาดก็ไม่สนนะครับก็คือ ดำเนินการไปต่อนะครับนะซึ่งราคาก็จะขึ้นไปต่อนั่นแหละถ้าเกิดสงครามจริงๆแต่ก็โอเคตอนที่มีจังหวะแบบมีข่าวออกมาเนี่ยคนกลัวแต่หลังจากนั้นต่อให้เกิดสงครามจริงๆราคาก็พัมขึ้นไปนะครับถ้าเราดูตัวอย่างอย่างทางยูเครนรัสเซียนะครับในวันที่24 กุมภาพันธ์ 2022 นะครับตอนนั้นราคาก็ dump ลงมาในกรอบแบบที่เห็นเลยอันนี้คือราคาบิตคอยน์ dump ลงมานะครับ แว็บเดียวเพื่อนๆนะไม่กี่ชั่วโมงนะครับลงมาวันหนึ่งอ่ะ 11% หน้ามืดเลยนะตอนนั้นตู้มวันหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นเป็นไงฮะ recovery กลับมา อันนั้นคือยูเครนรัสเซียนะ กลับมาเป็น inverted head and shoulder หล่อๆ V shape ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับนะซึ่ง รอบนี้ จะไปหรือเปล่าก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับทีนี้นะครับนะถ้า Bitcoin ไปเนี่ยก็ถือว่าช่วงนี้ altcoin อาจจะอุ้มอวมนิดหนึ่งนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เราดูเหมือนว่าตัว Bitcoin Dominance นะครับก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ที่ 55.78% แล้วในตอนนี้นะครับหรือว่าพูดง่ายๆว่าเม็ดเงินต่างๆเนี่ยหนีออกจาก altcoin ค่อนข้างเยอะนะครับมายัง Bitcoin นะเพราะว่าคนกลัวนั่นแหละเนาะเพราะว่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืนนี้คือโอ้โห altcoin ลงไป 20-30% นะ Bitcoin ลงมาแค่แบบ 5-6% นะไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ altcoin 20% โอ้โหหน้ามืดเหมือนกันสำหรับแฟนๆ altcoin ก็ถือว่าช่วงนี้มันเป็นจุดที่แบบยังไม่ได้แบบ bull market อะไรเต็มข้อจนขนาดว่าแบบคนซื้อเอาคอยอะไรขนาดนั้นนะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเอาคอยพัมแค่บางกลุ่มเอาคอยพัมแค่ บางกระแสบาง story เท่านั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่า Bitcoin ทำได้ค่อนข้างดีในตอนนี้นะครับนะก็เป็นจุดที่ อย่างที่บอกนะครับนะ อย่าโดนหลอกนะครับนะสมมติถ้ามันขึ้นนะคุณอาจจะโดนหลอกก็ได้หรือว่ามันอาจจะเป็น bear trap หรือเปล่านะครับแต่ถึงจะนั้นสิ่งที่ต้องกังวลเล็กน้อยนะครับนะก็คือ Dixie นะครับนะหรือว่าความแข็งของเงินดอลลาร์เส้นสีส้มๆตรงนี้นี่แหละ ถ้าเราดูมันเป็นขาขึ้นนะต้องยอมรับแบบนั้นนะครับถ้าเราดู DXY หรือว่า Dixie Chart Day นะโอ้โห ทรง cup and handle แบบหล่อๆมากๆนะครับสำหรับความแข็งของเงินดอลลาร์นะก็ถือว่าเบรกขึ้นไปแล้วด้วยนะครับนะไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่สิ่งที่สำคัญที่คิดว่าน่าจะมีปัจจัยมากกว่า สงครามในระยะสั้นๆอีกเนี่ย น่าจะเป็นความแข็งของเงินดอลลาร์นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เงิน ดอลลาร์เนี่ยมีความแข็งเกิดขึ้นนะฮะถ้าเราดู เงินดอลลาร์แข็งเกิดขึ้นเนาะ บิตคอยน์เป็นไงฮะ บิตคอยน์ร่วงฮะ บิตคอยน์ร่วง ดอลลาร์แข็งขึ้นบิตคอยน์ร่วงออกข้างกลับกันดอลลาร์ drop ดอลลาร์ drop บิตคอยน์เป็นไงฮะ to the moon ดอลลาร์ drop บิตคอยน์ pump เดี๋ยวต้องรอดูว่าดอลลาร์จะ drop ลงมาได้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้โอเคดอลลาร์มันโอ้โหหัวนี่คือแบบแท่ง spike ขึ้นมาหนักมากๆขนาดนี้นะครับถ้าเราดู MACD ก็โอ้โหฉีกขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะถือว่า bullish มากๆนะครับยังไงก็คริปโตช่วงนี้อาจจะระวังนิดนึงอาจจะไม่ได้มีการพัมแรงๆเหมือนอย่างช่วงที่ดอลลาร์มันลงนะครับนะก็ช่วงนี้อาจจะมีการออกข้างอะไรแบบนี้นะครับยังไงก็สาย long ที่ใช้เลเวลได้เยอะก็ระวังกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับตอนนี้ Exchange อย่าง Maxbit นะครับหรือว่าเป็นกระดานเทรดสัญชาติไทยที่เป็นเครือของทางปั๊ม PT นั่นแหละนะครับตอนนี้ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะฮะสำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับฟรีค่าธรรมเนียมในการเทรดตลอดทั้งเดือนเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการต้อนรับอีเวนต์สำคัญของ Bitcoin อย่างอีเวนต์ Halving ครับรวมถึงอีกหนึ่งข้อเจ๋งของ Maxbit นะครับคือการรองรับ Network Tron นะครับหรือว่า TRC20 เอาไว้ให้เราสามารถโอนเงินเข้าโอนเงินออกผ่านทาง Tron ที่ค่าธรรมเนียมถูกแล้วก็เร็วมากๆครับหากใครสนใจนะครับสามารถดูในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ ETF วันที่ 12 กันบ้างนะครับเนาะก็คือ Grayscale เนี่ยถือว่า outflow นะครับนะหรือว่ามีการเทออกไปกว่า 262 Bitcoin ในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าเราดู BlackRock นะเพื่อนๆ เพิ่มเข้าไปใช้ได้เลยนะครับกว่า 188 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ 2,734 Bitcoin เย่นะฮะ BlackRock comeback แล้วเพื่อนนะฮะในวันที่ 12 ที่ผ่านมานะถือว่า happy มากๆนะครับนะแล้วก็อย่างที่เราได้คุยกันไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับว่าโอกาสที่ Grayscale อาจจะใกล้ที่จะ จบแล้วในการขายเนี่ยมาแล้วนะครับเพราะว่าทาง CEO เขาเปรยๆออกมาแล้วว่าเตรียมที่จะลดค่า fee นะครับคือเพิ่มค่า fee เพราะว่าอันนี้มุมมองนะเพิ่มค่า fee เพราะว่าเขารู้แหละว่าจะมีคนเทขายเยอะนะครับก็ยังไงคุณจะออกแล้วใช่ไหมขอค่าธรรมเนียมหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้ามีการลดค่า fee หมายความว่าเขาก็มองแหละนะว่าแรงเทขายใกล้จะหมดแล้วนะครับก็คือต้องหาลูกค้าเพื่อที่จะให้เข้ามาซื้อแล้วนั่นแหละถ้าจะขึ้นค่า fee แบบนี้ใครจะเข้ามาซื้อถูกต้องไหมคือตอนนี้ มีแต่ outflow อยู่แล้วนะครับ Grayscale เพราะว่าคนที่จะโดนค่า fee ขนาดนั้นคือคนที่ต้องการขายจริงๆนะก็คือยอมโดนกันไปนะครับนะแต่พอลดค่า fee แล้วเนี่ยคิดว่าแรงเทขายน่าจะจบแล้วนะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงแต่เขาออกมาเปรยๆแบบนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหลายๆตัวตัวนี้ย่อลงมาสวยใช้ได้เลยนะครับผมอัปเดตไปใน Discord กันแล้วนะครับสำหรับตัวที่ลงมาแล้วก็โอเคแหละหลุดนะอย่าง Ondo อย่างเงี้ยลงมาหลุดแต่ประเด็นคือกลับขึ้นมาอยู่ในแนวที่มันหลุดไปได้ถือว่าต้อง respect คนที่มันซื้อจนมันพัมขึ้นไปจนมันกลับมาอยู่เหนือ แนวที่มันหลุดไปได้นะเพื่อนๆนะโอเคมันมีเหตุการณ์แบบนี้เรื่อยๆอยู่แล้วว่ามันหลุดเนาะแต่ถ้ามันกลับขึ้นมาเนี่ยต้องเคารพไอ้คนที่มันซื้อหรือว่าคนที่มันพัมขึ้นไปนะครับรวมถึงได้หลายเหรียญตอนนี้ย่อลงมาสวยๆ อย่างเช่นตัว ONT แบบนี้ก็ย่อลงมา retest หล่อๆเลยนะฮะก็ถือว่าต้องรอดูนะว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าแต่ถือว่าคนที่รอจังหวะ buy the dip อยู่ตอนนี้น่าจะยิ้มได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ต้องการ support ช่วงนี้หรือว่าเข้าไปในกลุ่ม Discord ก็สามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้หรือว่าใครที่เป็นสายเทรดอยู่แล้วนะครับคนที่เทรดฟิวเจอร์อยู่แล้วทักไลน์กันมาได้เลยนะครับก็สามารถจะเข้าไปดูเนื้อหาต่างๆกันได้ หรือว่าจะเข้าไปที่ crypto.new/member กันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถเข้าไปดูเนื้อหาต่างๆกันได้ดูไลฟ์ย้อนหลังใช้เครื่องมือในการเทรดดูวิธีในการเทรดต่างๆ ที่ผมทำคลิปเอาไว้แล้ว อย่าลืมนะ crypto.new/member นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ